มาจ้า มากินหอยนางรมสดกันที่อเมริกากันค่ะ วันนี้เราจะพาไปกินที่ร้าน Captain Tom นะคะ ซึ่งเป็นร้านประจำของแอนกับพี่แพทนะคะ ก่อนช่วงโควิดนะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศในร้านนะคะ ในร้านจะไม่มีเป็นโต๊ะนะคะ จะมีเป็นบาร์อย่างเดียวนะคะ ส่วนนี้เมนูอาหารนะคะ ก็คือจะเป็นที่ตรงกลางอย่างเดียวนะคะ ส่วนมากที่นี่เขาจะเป็นอาหารที่แบบว่า จะเปิดพวก oyster อะไรให้เราดูนะคะ เมนูนี้ชื่อว่าเมนูกับ seafood gumbo ค่ะ ซึ่งเป็นเมนูโปรดของแอนนะคะ ส่วนนี้นะคะเขาก็จะแบบมีพนักงานเขาก็จะเปิดออยเขาเรียกอะไรหอยนางรมให้เราดูสดๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นแบบถ้าเรานั่งเป็นบาร์ข้างหน้าเราก็จะเห็นเลยว่าเขาเขาเปิดกันยังไงอะไรนะคะ ดูเขาเปิดมันเหมือนจะดูง่ายเนาะ แต่เวลาซื้อไปเปิดที่บ้านคือมันยากมากนะทุกคน มีดจะบาดมือก็หลายรอบนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นบางที่อ่ะบางทีเขาจะมีแบบ special price อะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถไปกินได้นะคะ ราคาไม่ค่อยแพงนะจ๊ะ อันนี้ที่ถ่ายเขาก็ขออนุญาตเข้ามาแล้วนะคะ อันนี้คือทุกคนดูเลย เขาเปิดอย่างเซียนมากนะ ทุกคนอันนี้คือแอนสั่งมา สิบสอง ตัวนะคะ อยากจะบอกว่า oyster ที่สดที่อร่อยที่แบบ ที่อร่อยจริงๆอ่ะ ให้ทุกคนสังเกตที่เนื้อของ oyster นะคะ แอนจะชอบ oyster ที่เป็นเนื้อใสๆนะ แอนรู้สึกว่ามันจะสดกว่า แอนจะไม่ชอบ oyster ที่มีเนื้อขาวๆ เพราะว่าแอนรู้สึกว่ามันมีความ เวลากินแล้วรู้สึกมันมีคอเลสเตอรอลสูงกว่า ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะ อันนี้เขาก็จะมีซอสมาให้นะคะ ไอ้ตัวขาวๆแอนจำชื่อมันไม่ได้ว่ามันชื่อว่าอะไรนะคะ แต่ว่า texture มันจะคล้ายๆวาซาบินะคะ แต่ว่าจะไม่รสชาติขืนเท่าวาซาบินะคะ อาจจะเป็นแบบนิดๆนึง แล้วก็ตัวซอสแดงๆนะคะ ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ อ๋อ แอนจำได้แล้วค่ะ มันคือ cocktail sauce ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะที่เราสั่งมานะคะ ก็จะมี oyster fried oyster นะคะ แล้วก็จะมีปลาด้วยค่ะ ก็จะมาคู่กับเฟรนช์ฟรายประมาณนี้นะคะ ส่วนสำหรับซอสที่มากับของทอดนะคะ ส่วนมากก็จะเป็น ketchup นะคะ เอ่อ แล้วก็จะเป็นพวก ranch ค่ะ วันนี้ค่าเสียหายของเราอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด ดอลลาร์ค่ะ แล้วก็คนนี้คุณลุงคนนี้เป็นแคชเชียร์นะคะ เห็นกันมาตั้งนานแล้วเนาะ คุณลุงเขาก็น่ารักนะ เขาก็บอกว่าถ่ายได้จ้า ปิดท้ายด้วยเครื่องดื่มของเราค่ะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ